เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะพูดถูกทำถูกทุกเวลา เปรมปีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง พาแต่สิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบขนขวาย ทำความดีเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมาอย่าเฉือนเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพ พระอาจารย์โตอภินันโทผู้รวบรวมสาระธรรมะดีๆ มาประยุกต์บอกเล่า ต่อสติเติมปัญญา และเชิญท่านผู้ชมทั้งหลาย บนโลกออนไลน์ไร้พรมแดนที่มีมิตรภาพที่งาม ร่วมทำความดีสร้างบุญสร้างบารมีไปพร้อมๆกัน เสนอเรื่อง เก้า สิ่งที่ดีต่อใจ ใจเป็นศูนย์กลางของชีวิตของคนเรา ทำหน้าที่ได้อย่างดี ทำหน้าที่ได้อย่างงาม แต่ใจทำงานหนักมากท่านผู้ชมทั้งหลาย เราควรจะเติมสิ่งที่ดี ให้ใจมีคุณภาพ ให้ใจมีประสิทธิภาพ และให้ใจหนักแน่น เมื่อใจหนักแน่นใจดีใจงาม พร้อมที่จะรับสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้น ในขณะเดียวกัน ใจที่ดีงามก็จะมีคุณภาพ ในการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคน้อยใหญ่ ให้ไปสู่บรรลุวัตถุประสงค์ได้ มีอะไรบ้างติดตาม หนึ่ง ยิ้มง่าย ใจของคนเราชอบการยิ้มแย้มแจ่มใส ชอบความเบิกบาน สดชื่น สง่างาม คล่องแคล่ว สะดวก และก็กระฉับกระเฉง มันความเป็นคนยิ้มง่าย เป็นบุคลิกภาพที่ดี ที่ใจส่งมาให้ที่ปากของเรา ยิ้มนิดๆ เห็นฟันนิดหน่อย อะไรว่า ยิ้มพอเห็นอะไรฟัน จะมีความสุขสร้างสรรค์กับคนที่พบเจอกัน เพราะฉะนั้นยิ้มมันจึงเป็นภาษากายที่สามารถทำได้ปฏิบัติได้กับคนรอบข้าง กับญาติ กับพี่กับน้อง กับเพื่อนร่วมงาน เพราะรอยยิ้มเป็นสิ่งที่ มีคุณค่า มีประโยชน์ต่อร่างกาย ต่อคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นหัดยิ้มง่าย อะไรอะไรก็จะดีตามไปด้วย สอง ไหว้ก่อน ในขณะที่ยิ้มแล้วเจอปุ๊บไหว้ปั๊บ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ การไหว้เป็นมารยาทที่ดีที่งามของคนไทยเรา ที่ไหว้งามและสวยจนได้ขนานนามว่า ยิ้มสยาม ไหว้ไทยแลนด์ นั่นหมายถึงไหว้สวยยิ้มสวย มันเราก็ต้องไหว้ กับพ่อแม่ไหว้ครูบาอาจารย์ ไหว้ให้เป็นนิจศีลคือเนืองๆไม่ต้องกระดากอาย นะเจอกันปุ๊บสวัสดีครับสวัสดีค่ะแม้คนนั้นจะอายุมากกว่าอายุ เท่ากันหรือน้อยกว่านิดหนึ่ง นะเป็นการแสดงมิตรภาพที่ดีเป็นการให้เกียรติ เป็นการแสดงความเคารพแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมที่จะเป็นมิตรไม่เป็นศัตรู พร้อมที่จะ ไกล่เกลี่ยพร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นพร้อมที่จะเป็นมิตรเพราะฉะนั้นคำว่าไหว้ เป็น ลักษณะที่ดี เป็นอาการที่คนเห็นแล้วชื่นใจสุขใจเรียกว่ามีมารยาทดี เป็นเสน่ห์ของชีวิต มีความสุขใจเราก็สุขท่านผู้ชมทั้งหลายสังเกตคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยจิตใจเขาจะละเอียดอ่อน จิตใจเขาจะมีความสุขจิตใจเขาจะไม่รุกลี้รุกรนนะไม่ร้อนรน ทุรนทุราย เพราะมีความอ่อนน้อมเข้าทำนองว่าให้เป็นคนมีกายอ่อนน้อม วาจาอ่อนหวานจิตใจอ่อนโยนหนักแน่นมีเหตุมีผล สาม มืออ่อน คำว่ามืออ่อนคือหยิบจับช่วยประดับตกแต่ง ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านช่วยครูอาจารย์ทำความสะอาดหรือทำกิจกรรมในสถานศึกษา ช่วย ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์อยู่วัดกวาดวัดบ้าง ล้างห้องน้ำทำความสะอาดเก็บขยะ ก็เป็นบุญเป็นกุศล หรืออยู่ในที่สาธารณะหรืออยู่ที่ใดก็ตาม ให้เป็นคนรู้จักช่วย รู้จักจับ และที่สำคัญก็พูดให้เป็นด้วย มีอะไรให้หนูช่วยมีอะไรให้ผมช่วย บอกนะครับบอกนะคะนั่นคือน้ำใจที่ดีไมตรีที่งามท่านผู้ชมทั้งหลายที่เราสามารถช่วยได้ มือของเรานี่สร้างสรรค์ ให้โลกน่าอยู่ให้คนรักกันให้คนสามัคคีกัน ให้คนร่วมแรงร่วมใจงานใหญ่ๆก็สำเร็จลุล่วงไปดีด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ งานขนาดกลางก็สำเร็จได้ง่ายเพราะความร่วมแรงร่วมใจ สองมือฝ่าฟันหนึ่งสมองหลายคนระดมความคิดเพื่อพิชิตปัญหาและอุปสรรค คนละสองมือสามมือสี่มือรวมกันเป็นร้อยมือพันมือ งานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีเรียกว่าร่วมแรงร่วมใจร่วมมือสรรสร้าง สร้างขจัดปัดเป่าปัญหาน้อยใหญ่ สร้างสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับเรากับครอบครัวกับหน่วยงานกิจกรรมที่เราทำอยู่เป็นหนึ่งนิดเรียกว่ามีฝีมือนะนอกจากนั้นก็ทำมือเราให้อ่อนก็คือมีฝีมือในการทำงานบางคนมีฝีมือในการวาดรูป งานจิตรกรรมหลายคนมีความเก่งในการประติมากรรม หลายท่านใช้มือทั้งสองประดิษฐ์ชิ้นงานอย่างละเอียด นะอย่างงดงาม อย่างมีคุณค่ามีมูลค่ามากมาย หลายคนใช้มือทั้งสองสร้างบ้านแปลงเมืองหลายท่านใช้มือทั้งสองทำงานภาคการเกษตรจนประสบความสำเร็จหลายคนใช้มือทั้งสองทำงานการประมง นะการก่อสร้างการประกอบสัมมาอาชีพค้าขายทำธุรกิจเป็นภาคเกษตรกร สุดท้ายก็หนีไม่พ้นมือหรอกท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะมือจงใช้ให้เกิดประโยชน์เว้นอย่าใช้มือไปในทางที่เป็นทุกข์เป็นโทษนั่นก็คือเป็นคนมือสั้นมือยาวก็คือเป็นคนที่ลักเล็กขโมยน้อยไม่ดีอย่างแน่นอน สี่ ปากหวาน ใจเราก็ชอบคำพูดที่ไพเราะนุ่มนวลสุภาพให้เกียรติ ไม่กระโชกโฮกฮาก ไม่พูดพูดคำหยาบใจเราก็ไม่ชอบ เพราะมันทำให้ใจรู้สึก ไม่ไม่ดีอ่ะ รู้สึก หดหู่ คำเท็จ ใจเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะฟังแล้วมันไม่มีความจริงใจไม่มีความจริงจังมีแต่การโกหกปิ้นป้อนกัน ไว้วางใจกันไม่ได้ คำส่อเสียด ใจเราได้ยินได้ฟังแล้ว มันก็รู้สึกหดหู่ขาดความจริงใจจริงจัง เบียดบังผิดก็ยอมรับผิดปรับปรุงแก้ไขกันได้ นะแล้วก็คำเพ้อเจ้อ เมื่อใจเราได้ฟังคนที่ชอบพูดเพ้อเจ้อใจเราก็ไม่ชอบท่านผู้ชมเขาเรียกว่าฝันกลางวันหาเหตุความเป็นจริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเว้นคำเท็จคำหยาบคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อสี่คำนี้ แล้วมาพูดคำที่ไพเราะ คำสุภาพ คำมีหางเสียง คำที่แสดงออกถึงความเคารพให้เกียรติเกรงใจนับถือ นะยกย่อง เรียกว่าปากหวานคำว่าปากหวานไม่ได้หมายความว่าประจบประแจงหรือประจบสอพอเพื่อที่จะให้ได้รางวัลเพื่อที่จะได้ผลงานเพื่อจะรับคำชม ไม่ใช่ อันนั้นคนละความหมาย ในความหมายวันนี้หมายถึงพูดจาแล้วมันหวานหู ได้ยินแล้วหวานหูชื่นไปถึงหัวใจ ได้เห็นกิริยาอาการแล้วก็มีความเย็นอกเย็นใจ ห้า รักงานที่ทำใจของเรา ชอบงานที่ทำและทำงานที่เราชอบ เติมความรัก เติมความใส่ใจ เติมความเอาใจใส่ และก็รักงานที่ทำ นะทำงานที่เรารักและรักงานที่เราทำ สำคัญท่านผู้ชม แล้วงานจะมีความสุข ใจก็จะมีความสุขกายก็พลอยจะมีความสุขไปด้วย เพราะฉะนั้นงานที่เราทำเนี่ย เราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเป็นงานสุจริต ทุ่มแรงกายทุ่มแรงใจ เรียกว่าทำงานด้วยความทุ่มเทกระฉับกระเฉงรับผิดชอบให้งานสำเร็จผล ให้งานบรรลุวัตถุประสงค์หรืองานเรียบร้อยราบรื่นนั่นเอง และก็ รักงานที่เราทำนะด้วยความรักอย่าทำแบบแห้งๆอย่าทำแบบสุกเอาเผากินอย่าทำงานแบบผักชีโรยหน้ามีแผนงานไปข้างหน้าสามปีห้าปีสิบปี นะเพื่อให้งานนั้นต่อเติมเสริมแต่งไปในทิศทางที่ดีงาม หก เว้นกรรม ไม่ดี ความคิดไม่งามคำพูดไม่เพราะการกระทำที่ไม่เหมาะสม ลดละเลิก เลิกกินเลิกเที่ยวแต่งงานมีครอบครัวหรืออยู่คนเดียวก็ตาม ลดละเลิกการเล่นการพนันเพราะการพนันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราสร้างสรรค์มีแต่ทำให้เราเสื่อมเสีย หมดทรัพย์สินดูถูกดูแคลนสุขภาพจิตเสียแน่นอน เลิกที่จะเสพสิ่งเสพติดเพราะทำให้ชีวิตเราตายผ่อนส่ง ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรม การเงินก็ร่อยหรอครอบครัวก็ระแหงระหองระแหง ความเชื่อมั่นนับถือในหมู่ญาติพี่น้อง ก็มีน้อยลงเรื่อยๆแหนมแหนม แถมไม่แหนมสุขภาพก็เสื่อมโทรมทรุดโทรมลงทุกวันทุกวันนั่นคือสิ่งที่ชั่วเรารู้เราต้องเว้นต้องละต้องหนี ไกลออกจากสิ่งเหล่านี้ คนไม่ดีก็ไม่คบไม่ค้าไม่สมาคม ไม่ ทักทางไลน์ไม่แชททางเฟซ นะ ไม่คุยด้วยไม่ร่วมกิจกรรม <laughs> ปราชญ์ท่านบอกว่าขึ้นชื่อว่าคนพาลไม่เห็นเลยเป็นการดีท่านผู้ชม แต่ถ้าจำเป็นจะเห็น ให้อยู่ห่างๆ <laughs> ถ้าอยู่ห่างๆไม่ได้ถ้าอยู่ใกล้ต้องระวัง ถ้าระวังแล้วถ้าจำเป็นจะพูดพูดให้น้อยที่สุด นะพูดให้น้อย ถ้าพูดให้มากเดี๋ยวคนชั่วก็กลืนเราเบียดบังเรากล่อมเรานะยั่วยุให้เราอารมณ์ร้อนยุให้เราหงุดหงิดยุให้เราหลงเชื่อ คำคนที่เขาคิดผิดพูดผิดทำผิด กลายเป็นว่าหลงไปเกือกกลัวคนชั่วชีวิตก็มัวหมอง ก็ปรับเปลี่ยน นะ ก็ไปคบเพื่อนดี เพราะเพื่อนดีนำ สีมงคลมาให้เรา นำความสงบสุขร่มรื่นโอกาสดีสุขภาพดีบรรยากาศที่ดีนะฮะโอกาสที่ดีๆการแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์ตามมาเยอะแยะมากมาย มันเว้นกรรมไม่ดีคือกรรมอะไรที่ไม่ดีกรรมที่เกิดขึ้นทางกายท่านผู้ชม เอากายเราไปเบียดบังรังแกผู้อื่นนะล่วงละเมิด ทรัพย์สินเอากายเราไปเบียดบังร่างกายทรัพย์สินของผู้อื่นทรัพย์สินของทางราชการของสาธารณะ เอากายเราไปช่อฉน นะตีรันฟันแทงชกต่อยก่อทุกข์สร้างโทษเอากายเราไปขี้เกียจขี้ค้านไม่สร้างงานไม่ทำกิจกรรมไม่มีรายได้ นั่นคือใช้กายไปในทางไม่ดีเป็นกรรมไม่ดี ต่อมาเว้นกรรมชั่วทางวาจา การพูดนินทาการพูดดูถูก การพูดในเชิงอิจฉาริษยาการยุแย่ให้คนแตกแยกทำให้คนแตกความสามัคคี พูดให้เขาชิงชังกันพูดให้เสียหายดูถูกเยาะเย้ย สิ่งเหล่านี้เป็นความชั่วทางวาจา เว้นไม่พูดจะดีกว่าหรือพูดคำที่ไพเราะสุภาพ พูดทุกคำที่คิด คิดก่อนพูดแต่อย่าพูดทุกคำที่เราคิดไว้ ส่วนความชั่วทางจิตใจก็คือเป็นคนใจแคบ ใจหงุดหงิดใจโลเล ใจไม่หนักแน่นเป็นใจขี้แพ้ใจอ่อนแอ นะเป็นคนใจประเภทขี้เหงาอันนี้ไม่ดีอ่ะ ต้องปรับท่านผู้ชมทั้งหลาย ใจประเภทที่ไม่ดีเนี่ยต้องปรับ เช่นใจน้อยหรือขี้ใจน้อยก็ไม่ดีอีกนั่นแหละทำอะไรนิดหน่อยไม่ถูกใจก็ใจน้อยไม่ทำงานไม่เรียนไม่ทำกิจกรรมไม่พัฒนาชีวิตต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นคนใจหนักแน่นเป็นคนใจใหญ่ๆถึงจะดี นะเป็นคน ขี้โกรธอันนี้ก็ไม่ดีอีกแหละ นะขี้โกรธทำงานนี่ไม่ถูกใจเอาโกรธอีกละ ไม่อยากทำไม่อยากเรียนไม่ทำกิจกรรมความเป็นคนขี้โกรธก็ไม่ดี ต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นคนที่ใจหนักแน่นมีเหตุมีผล เรื่องควรโกรธก็ควรโกรธเรื่องไม่ควรโกรธก็ให้อภัยถ้าเป็นจริงดังว่ายอมรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลง สิ่งดีมีค่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าผิดพลาดไม่ยอมรับปรับตัวมัวแต่โกรธมัวแต่เกลียดกัน สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นได้อย่างไร สาระของชีวิตการร่วมแรงร่วมใจมันไม่เกิดขึ้นเชื่อมโยงต่อไปมันก็สิ้นสุดยุติโอกาสดีๆก็ไม่มีขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้น สิ่งไม่ดีทั้งหลายละที่ตัวเราปราชญ์จึงบอกว่า ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่เราทำตัวเรา ดีชั่วมันก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะไปเอาเข้ามาสู่ตัวเราไหม โทษทีเราจะเกิดหรือไม่เกิดความดีความชั่วมันก็มีอยู่แล้วแต่เราต้องศึกษาให้ดีฟังให้ชัด ดูให้ถนัดแล้วหยิบเอาสิ่งที่ดีมาใส่ชีวิตเราเอาความรู้ที่งามมาพัฒนาเอาการกระทำที่ถูกต้องเป็นมูลค่าเป็นประโยชน์ สร้างสรรค์ส่งเสริมชีวิตให้ดีงาม เอามาใช้เอามาบูรณาการสิ่งดีก็เกิดขึ้น เจ็ด มีน้ำใจ ใจเราก็ชอบเป็นเช่นนั้น คำว่ามีน้ำใจก็คือ อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ปรับตัวอยู่ร่วมกับเพื่อนกับพี่กับน้อง นะให้อภัยคนอื่นได้อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ ทำกิจกรรมร่วมกับเขาได้ เขาช่วยงานเราก็ช่วยได้ เขาร่วมแรงร่วมใจเราก็ร่วมแรงร่วมใจได้มีน้ำใจกับพ่อแม่ไปมาหาสู่เยี่ยมยามถามข่าว แบ่งปันสิ่งของ ดูแลยามท่านชราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ท่าน มีน้ำใจกับ พี่น้องที่เกิดคานตามกันมา รักสามัคคีปลองดองถ้อยทีถ้อยอาศัย มีอะไรก็ช่วยเหลือกันสงเคราะห์กันอย่ามัวแต่โกรธอย่ามัวแต่เกลียดอย่ามัวแต่น้อยใจอย่ามัวแต่อิจฉาริษยากัน มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยอย่างไงอย่างไงก็เป็นพี่เป็นน้องมีพ่อแม่ร่วมกันมีวงตระกูลร่วมกันรักกันดีกว่าไหมให้อภัยกันดีไหมเพราะสิ่งที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปก็ให้มันผ่านไปซะอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขแล้วมีน้ำใจในพี่น้องปรองดองสามัคคี มีน้ำใจต่อเพื่อนบ้าน ดูแลบ้านช่วยกันและกันแบ่งของปันของกินของใช้ พืชผักผลไม้มีก็แบ่งข้ามรั้วกันนะฝากบ้านหน่อยเด้อจะไปธุระ พอดีไปธุระก็นำของมาฝากมาต้อน รั้วรอบขอบชิด นะเกาะป้องกันภัย บ้านที่ดีสุดก็คือเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรอยู่รอบข้างกัน มีน้ำใจ นะอย่าไปถือตัวอย่าไปถือ ตำแหน่งอย่าไปถืออะไรมากมาย อยู่ด้วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยโบราณก็บอกแล้วท่านผู้ชมทั้งหลายรักกันมีแต่ได้ มีน้ำใจก็จะมีคนมีน้ำใจกับเราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเราจริงไม่จริง ไม่เคยช่วยใครและเราจะให้คนอื่นมาช่วยเราได้อย่างไรเพราะอะไรที่ดีเริ่มที่ตัวเราแสดงปันน้ำใจ ให้ความรักให้คำทักทาย ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราจะได้ความรักคำทักทายเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คืนมา เป็นปกติเพราะมีน้ำใจเราก็จะได้น้ำใจตอบแทน แปดให้อภัยเป็นใจของคนเราก็ไม่อยากโกรธเกลียดกันนานหรอกท่านผู้ชมแต่บางทีก็ศักดิ์ศรีอะ อ่าฐานะ ตำแหน่งยศศักดิ์ที่ฐานมันมี มันถือไว้มากเหลือเกินศักดิ์ศรีเนี่ย ลดลงบ้าง ให้อภัย ให้เป็นคนธรรมดาเขาติได้เขาตำหนิได้เออยอมรับปรับปรุง อย่าไปถือโทษโกรธเกลียดกันนาน เขาจะว่าเขาไม่ดีเรามีอะไรดีมากกว่าเขาไหม เออจะว่าเขาเป็นคนต่ำต้อยด้อยศักดิ์แล้วเรามีอะไรที่สูงส่งบ้าง ก็ย้อนดูตัวเราย้อนดูตัวเขา นะเรียกว่าดูเขาดูเรา ให้เกียรติเขาให้เกียรติเราที่สำคัญให้อภัยได้ใจจะเย็น ให้อภัยได้ใจจะเป็นสุข ให้อภัยได้ใจจะเป็นอิสรภาพ ให้อภัยได้เหมือนยกภูเขาออกจากอก ให้อภัยได้เรามีแต่มิตรไปไหนมีแต่มิตร ความสุขปลอดภัยได้เกียรติมีคนต้อนรับขับสู้แต่ถ้าเป็นคนขี้โกรธขี้เกียจผิดคนโน้นผิดคนนี้ท้ายบ้านหัวบ้านผิดสามสี่ห้าสิบยี่สิบคน ไม่มีความสุขหรอกครับ มีแต่ความทุกข์มีแต่ความระแวงมีแต่ความอึดอัดขัดข้องเพราะไปผิดคนโน้นผิดนี้เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้กันใหม่ให้ใจเรารู้สึกสบายดีกว่าก็คือให้อภัยด้วยการทักทายเขาที่ผ่านมาขออภัยนะครับขออภัยนะคะพูดแรงไปหน่อยผิดพลาดไปผมขออภัยหนูขออภัย ใจเราดี ใจเขาก็ดีมิตรภาพก็ตามมาความร่วมแรงร่วมใจก็เกิดขึ้นท่านผู้ชมทั้งหลาย เก้า เย็นเหมือนน้ำใจของคนเราเนี่ย ทำให้กับเหมือนน้ำ น้ำมีคุณธรรมที่แฝงเร้นอยู่ท่านผู้ชมทั้งหลายปราชญ์จึงบอกว่าทำใจให้เหมือนน้ำนะ หนึ่งน้ำมีลักษณะเย็น โดยธรรมชาตินะ <laughs> โดยธรรมชาติน้ำเย็น คนเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติถ้าคนเราทับปรับใจเราให้เย็น คือไม่ฟุ้งซ่านคือไม่ฟุ้งเฟ้อ คือไม่อวดเกินไปพอดีอ่ะ ทำใจเราให้พอดีสงบเยือกเย็น คนก็อยากนั่งใกล้คนก็อยากไปมาหาสู่ อยากสมาคมนิยมขอคำปรึกษา อยากร่วมพูดเจรจา ร่วมกิจกรรมร่วมทำงานน้อยใหญ่ สองทำใจเราให้เหมือนกับน้ำคือใสสะอาด น้ำโดยธรรมชาตินี่ใสท่านผู้ชมน้ำใสสะอาดมีประโยชน์มากมายโทษทีดื่มได้ อาบได้ปรุงอาหารได้รดต้นไม้ได้ล้างรถได้ล้างบ้านได้ซักเสื้อผ้าได้ เข้าสู่ขบวนการภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมการประมงได้เยอะๆเลย นั่นหมายถึงน้ำที่ใสสะอาดเช่นเดียวกับใจของคนเราถ้าเป็นคนที่ใจใสสะอาดอยู่ไหนเขาก็ต้อนรับ เคารพให้เกียรติร่วมกิจกรรมสม่ำเสมอ สาม ทำใจของเราเนี่ย ให้เป็นลักษณะ ปรับตัวได้ ท่านผู้ชมเคยสังเกตน้ำไหมครับ ถ้าเราเทน้ำใส่ขวดน้ำก็จะปรับตัวเป็นทรงเดียวกับขวด เมื่อท่านผู้ชมเทน้ำใส่แก้วก็จะปรับเป็นทรงแก้ว น้ำใส่บาตร บาตรพระนะ <laughs> น้ำก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับบาตร ใส่ขวดใส่แก้วใส่โทษทีกระโถน ใส่จานใส่ช้อนใส่หลอด น้ำก็จะปรับตัวได้ทันที ด้วยความที่ปรับตัวได้ดีเนี่ยน้ำจึงเป็นธาตุที่มีมากที่สุดบนโลกใบนี้ ปราชญ์จึงสอนมาให้เราปรับตัวปรับใจให้ทันกับน้ำ ต่อมา น้ำมีคุณลักษณะพิเศษข้อที่สี่คือ เชื่อมประสานได้ดี ท่านผู้ชมเคยสังเกตตึกลาฟ้าไหม สามสิบชั้นยี่สิบชั้นสิบชั้น หรือชั้นเดียวก็ตามที่เป็นอาคารคอนกรีต เวลาเขาผสมคอนกรีต มันก็เริ่มต้นจากการ ตักทรายตวงทรายมานะ ตวงทราย เสร็จแล้วก็ตวง เอาปูน สัดส่วน คละเคล้ากัน ทรายกับปูนคละเคล้ากัน เสร็จแล้ว ต่อมาก็เอาหินมาผสมคละเคล้ากัน ในกระบะปูนซีเมนต์ นะ ทีนี้พอหินทรายปูนคละเคล้ากันพอดีแล้ว ส่วน สำคัญ เป็นตัวที่สี่ ก็คือน้ำ ก็เติมน้ำเข้าไปในซีเมนต์ ช่างก็จะใช้ อุปกรณ์ถ้าเป็นเครื่องโม้ก็ โม้ปูนนะฮะถ้าเป็น วัตถุก็ เป็น อุปกรณ์ในการคละซีเมนต์ให้มันเข้ากัน นั่นคือน้ำเป็นตัวประสานที่ดี เป็นตัวเชื่อมต่อที่ดีเขาจึงว่ามีน้ำใจได้อะไรมากมาย มีน้ำใจจะได้มิตรภาพมีน้ำใจจะได้รับการให้อภัยให้เกียรติ เพราะฉะนั้นมาฝึกใจเราให้เหมือนน้ำกันดีกว่าขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟัง คลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร